ครับ วันนี้เราก็จะมาดูปัญหา ในเรื่องของระบบเบรกของเวฟร้อยคันนี้ครับ เวฟร้อยคันนี้ก็เราจะมีปัญหา ในเรื่องของเบรกไม่อยู่นะครับเบรกแข็งเบรกจะแข็งเวลาเรากดเบรกปุ๊บมันแข็ง แล้วก็เบรกไม่อยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำการ ตรวจสอบกันเลยครับ คราวนี้ นะครับ ชุดแรกครับ การเอาไอ้ตัวฝานี่ออก นะครับ เข้ามาถ่ายใกล้ๆนะครับ เนี่ยนะครับหัวน็อตเนี่ย มันจะเสียนะครับซึ่ง แล้วก็ จะมีอาการบิดไม่ออกนะครับเนี่ยบิดแล้วหัวก็จะพังตอนนี้เราจะทำไงครับ เราจะแก้ปัญหานะครับ นะเราแก้ปัญหาก็โดยวิธีการเอาออกนะครับ เราจะต้องใช้ไขควง ตูดที่เป็นเหล็กนะครับในการ ตอกเพื่อคลายเกลียวน็อต นะครับอันนี้เป็นการรักษาหัว นะครับเป็นการรักษาหัว น็อต นี้เราก็ หมุนแล้วก็ถอดออกเลยครับ นะครับนี่ถอดออกมา สิ่งที่เราจะต้องดูครับอันดับแรกก็คือดูในเรื่องของน้ำมันเบรกว่ามันแห้งไหม นะครับว่ามันแห้งไหม อันนี้มีนะครับเนี่ยนะมี แม่ปั๊มเบรกบนเนี่ยยังทำงานนะครับ ต่อไปครับเราก็จะเช็คดูนะครับ เราก็มาลองไล่น้ำมันเบรกกันดูครับ นะครับก็ใช้ ไล่แม่ปั๊มเบรกบนก่อน นะครับเราก็ ถอดตัวนี้ออกนะครับเนี่ย ถอดเอามันออกเลย นะครับ ค่อยๆไล่ไปนะครับตอนนี้ เราก็ ย้ำเบรกนะครับ ย้ำเบรก ย้ำเบรกแล้วก็ไล่น้ำมันเบรก แล้วเราก็ ล็อกฝายเรียบร้อยนะครับก็คือ แม่ปั๊มเบรกบนเนี่ยไม่เสีย นะครับคราวนี้เราก็จะมาไล่ ถอดอันล่างเลยครับ ถอดอันล่างก็ใช้ เบอร์ 12 เบอร์ 12 ในการถอด นะครับ ก็ให้คลายตัว นะครับ รถบางคันเก่าก็จะ บิดน็อตไม่ออกนะครับเราก็ ใช้วิธีนี้นะครับ คลายตัวด้วยเบอร์12ก็ถอดออกมาครับ อันนี้เราก็โยกออกมาได้เลยนะครับ เสร็จแล้ว นะครับเราก็มาถอดเอาผ้าเบรกออก ครับกดตรงจุดนี้นะครับถอดผ้าเบรก เบอร์8นะครับ แล้วก็ถอดเอาออกนะฮะ เบอร์8เราก็หมุนหมุนหมุนเอาออกมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ หยิบเอาผ้าเบรกออกมานะครับชิ้นที่1สังเกตนะครับ ข้างนี้จะมีรู เห็นไหมครับข้างนี้ก็จะเป็นร่องนะครับร่องเนี่ยเอาไว้เสียบ อันนี้นะครับเนี่ยเสียบเข้าไป รูก็เอาไว้ร้อยยึดตรงนี้นะครับ เอาตัวในออกครับ ตัวในออกเหมือนกันครับ ช่วงปลายนี้ก็จะมีไว้ขัดกับจุดนี้นะครับนี่ นะ ด้านรูก็เอาไว้ร้อย นะครับเราก็มาตรวจสอบผ้าเบรกผ้าเบรกก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเนี่ยยังใช้ได้อยู่ นะครับ เสร็จแล้ว ต่อไปครับ เราก็จะมาตรวจสอบดูว่า ไอตัวปั๊มเนี่ยมันทำงานไหมนะครับเนี่ย นะเราก็ลองกดดูนะครับเนี่ย กดก็ถ้าเปิดข้างบนน้ำมันอาจจะพุ่งนะครับเราก็ลองกดดู นะครับเนี่ยมันยุบลงอย่างเงี้ยไม่มีปัญหานะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ลูกยางแม่ปั๊มเบรกยังใช้ได้อยู่ยังทำงานแต่ถ้ากดแล้วไม่ลงเนี่ยอันนี้ในงานเข้านะครับก็คือจะต้องเปลี่ยน ลูกยาง นะครับตอนนี้ต่อไปครับเราจะต้องเอาสไลด์เบรกออกนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยที่มีปัญหาเนี่ยสไลด์เบรกปกติต้องดึงออกนะครับ อันนี้ดึงไม่ออก นะครับ ดึงไม่ออกก็ใช้โซเนก ฉีดเข้าไป ตอนนี้เราพอเราฉีกเข้าไปครับเราก็ ไล่ไปไล่มานะครับ เนี่ยมันดึงไม่ออกนะครับ เราจะต้องเอาตอนนี้ปัญหาของเราที่ว่าเบรกเราเบรกไม่อยู่เนี่ยก็เนื่องจากสไลด์เบรกมันค้างนะครับ ไม่ปั๊มเบรกทำงาน แต่สไลด์เบรกค้าง นะครับก็ต้องพยายามมาออก นะครับพอออกมาเพื่อมาทำการหล่อลื่น ใหม่ นี่กิ๊บหลุดออกมาไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราใส่เข้าไป นะครับ อันนี้เราก็เจอสาเหตุหลักแล้วนะครับก็คือในเรื่องของสไลด์เบรกค้างนะครับทำให้เบรกไม่อยู่ ถ้ามันเอาไม่ออกจำเป็นต้องเคาะนะครับเราก็ ปลดสายตัวนี้เลยครับ แจเบอร์12นะครับ ปลดตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาไล่ใหม่ ไล่น้ำมันใหม่ นะครับ ไม่ออกเราก็เอากลับเข้าไปยึดไว้ก่อนนะครับ ยึดไว้เพื่อจะ ทำการปลดมันนะครับ ยึดไว้ก่อน เพื่อจะคลายน็อต สายแม่ปั๊มเบรกเดี๋ยวเราไล่น้ำมันกันใหม่ได้ ถ้ามันแข็งมากก็ต้อง คลายตัวออก